กันว่าจะรักกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะ
วันนี้เราจะมา reaction
อ่า Butterbear จะ reaction Butterbear แล้วว่าเออ ก็คือเพลงน่ารักมั้ยไม่รู้นะคะ น่ารักมากเอาน่ารักมากยังไม่ได้ชม เอ็ม วี เลยแต่ว่าก็คือคิดว่ามันจะต้องน่ารักอยู่แล้ว เพราะว่าตัว character ของหมี butterbear เนี่ยก็คือมันน่ารักอยู่แล้วหรือว่า
น้องหมีเนย
นั่นเองใช่ก็คือเราไม่มีน้องหมีเนยเอาไอตัวนั้นมาก่อนสิ
ตัวไหน
เอาในตัวนี้เป็นตัวแทนก่อนละกัน เพราะว่าเราซื้ออะไรไม่ทันเลยพวงกุญแจก็ไม่ทันนะคะ ทุกคนแต่ว่าเราได้กินขนมแล้วอร่อยมากต่างๆนะคะ ทุกคน ก็เราจะสาธยายทำไมให้ยืดยาวนะคะ ก็ไปชมกันดีกว่าว่าน่ารักไหมไม่รู้เนี่ยจะเป็นยังไงกับ เอ็ม วี ของน้องมีเนยไปค่ะคุณเจนน่ารัก
บ้านนี้อยู่ที่ไหนคะ
It's Butterbear.
ถ่ายแล้ว เอ็ม วี แล้ว
I just really wanna
อุ้ยเขามีนี่นะอากาบงเออไม่ใช่
แฟนเขา
I really want you to
บงบง
know that I
เสียงของหมีกูชอบ
อยากเจอหน้าเธอทุกวัน
อุ้ยน่ารักอะ
อยากอยู่ข้างเธอได้ไหม และพร้อมวุ่นวายปนกับ
นี่คือบ้านของน้อง น้องมีบ้านอยู่
ไม่รู้ทำ
ไปหาน้องไปหาน้อง
ชอบจินตนาการวะ
อุ้ยน้องฮัตชิวด้วยเมื่อกี้นี้
อยากจะคิด
จินตนาการแม่งเหนือเหตุผลเหลือเกินพวกกูเนี่ย
คำต้องพูดที่ต้องพูดคือเราแค่เพื่อนคำต้องห้ามที่ต้องเงียบก็คือชอบเธอเป็นได้แค่เป็นได้แต่butterbear อยู่ข้างอยู่คอย take care
จะให้ไปแล้วทั้งใจ
โอ้ย
อยากบอกคือมาพูดไป
ได้แค่ฝันว่าจะรักกันน่ารักไหมไม่รู้แต่เรา
อุ้ยน้องทำคุกกี้
เขาทำคุกกี้ด้วย
แบบไม่พักไม่รักไม่ใช่ผลักใจใจไม่เป็นแค่อง
อุ้ยเขามีคาถาเลยคือเสกเหรอ อุ้ยเสกได้อะอ้าวน่ารักจังเลยลูก
คือชอบ เหมือนดูเด็กไปโรงเรียนอ่ะยังยังยังไม่ทันโคตรมั่วเลยกู
No matter where I'll be there, show you how much that I care. Keep my feelings deep inside, 'cause we're just friends. คำต้องพูดที่ต้องพูด
คือก็คือสื่อว่าเขาอะทำขนมให้เรากิน
ก็ใช่น้องก็ทำขนมให้เรากินอยู่แล้ว
ถูกต้อง
ก็ให้ไปแล้วทั้งใจอยากบอกแต่ไม่อาจพูดไปได้แค่ฝันว่าจะรักกันน่ารักไหมไม่รู้แต่เราให้รักอยู่นะรู้ไหมดูแลแบบไม่พัก
เหมือนน้องมีชีวิตเลยอ่ะกูคิดถึง Toy Story อ่ะเนี่ยคือ Toy Story
ไม่น้องคือหมีภู
มันคือของเล่นที่พูดได้
ไม่น้องคือน้องหมีเนยอุ้ยกูอยากเป็นคนที่ไปรับได้ไหม
ไม่รู้
ก็
ให้รักอยู่นะรู้ไหมดูแลแบบไม่พัก
เฮ้ย
ใช่ผลักใจใจไม่เป็นแค่ Only friend ไม่จำเป็นต้อง only friend ได้ควงแขนเวลาเธอเหงาก็โอเค
คือชอบกันใส่ตูด
ก็ไม่โดนเทแล้วหัวใจ
เอ้ยอยากเป็นคนเอาของขนมให้ได้ไหม
ของของมี
ข้างหนูเหรอคะอย่างเงี้ยโอ๊ย
ได้ควงแขนเวลาเธอเหงาก็โอเค
So yummy thank you for your support อุ้ย
หัวใจ น่ารักไหมไม่รู้แต่เราให้รักอยู่นะรู้ไหมดูแลแบบไม่พักเพราะหวังได้รักไม่ใช่ผลักไส ได้ได้เป็นแค่ only friend ไม่จำเป็นต้อง only friend ได้ควงแขนเวลาเธอเหงาก็โอเค น่ารักไหมไม่
กูชอบอันนี้มากเลยน่ารักไหมไม่รู้ มันชื่นอกชื่นใจอ่ะมันแบบว่า หมีที่พูดได้และข้างในเป็นเนย
คือตอนแรกอะฉันขอบอกก่อนว่าตอนแรกอะฉันอะคือกลับมาบ้านเว้ยแล้วก็น้องบอกว่าเนี่ยรู้จักน้องหมีเนยไหมตอนแรกเป็นน้องสาวเราก่อนแล้วเราสองคนก็คือแบบอะไรอะไรคือน้องหมีเนยอะไรอย่างเงี้ย
และไม่ใช่คน เออ อะไรคือหมีเนย เออแล้วก็
ก็เลยแบบว่า <coughs> ไปเล่น TikTok
วัดคอดเออ
แล้วทีเนี้ยเปิดเลื่อนๆไปเฮ้ยไอ้นี่คืออะไรอะแล้วก็ดูไปเรื่อยๆ
เลยเออ
จากนั้นพี่จี น้องหมีเนยมันน่ารักอะแล้วหลังจากนั้นก็คือคนที่หนักสุดคือเจ้เพราะว่าเจ้ไปต่อแถวนะคะเพื่อไปดูน้อง
น้องหมีเนยน่ารักนะ เออใช่ เออ น้องเออแต่ว่าก็ไม่ยังไม่ถ่ายใช่แต่ก็ยังไม่ได้ถ่ายไงเพราะของจริงกว่าน่าจะตีห้าในการต่อ
คือของจริงมาก
แถวเข้า
อ่ะคุณบอกสิว่าคุณไปกี่โมงคุณพูด
ไปเที่ยงเนาะแต่เจอถ้าเจอบ่ายสองอ่ะ
ไปเที่ยงแต่เวลาจริงๆน้องน้องมากี่โมง
น้องก็มาบ่ายสองไงแต่หมายถึง
อ๋อน้องมาบ่ายสองแต่เจ้ไปเที่ยงคุณทุกคุณผู้ชมคิดดูว่าสองชั่วโมงยังไม่ได้คิวถ่ายรูปคุณผู้ชมคิดเอา
ไม่ใช่ก็คือมันมีคนน่ะมันก็คือวันนั้นน่ะเขาก็ได้แค่ร้อยคนใช่ไหมแล้วเหมือนรอบเช้ามันก็จองไปเกือบหมดแล้วอะเพราะว่ามันคือรอบละห้าสิบคน
อ่า อ๋อ อืม เพราะยายน้องมันน่ารักไง
ใช่แล้วมันน่ารักคือมันมีความแบบ
มันก็แบบต้านทานแรงน้องไม่ได้อยู่แล้ว
คือมันไม่ใช่แค่มาสคอตอะมันมีความแบบ มันคือหมีเนยอะ
ใช่เขาคือน้องหมีเขาคือ is butterbear เขาได้มีเพลงมาไงเข้าใจไหม is butterbear
อืม แล้วเข้าใจ นั่งดูแล้วแบบ ใช่แล้ว แล้ว แล้วความจริตใดๆอ่ะนอกจากอ่ะถ้าเราจะพูดในเรื่อง เอ็ม วี ขอนอก เอ็ม วี อีกแป๊บหนึ่งก็คือใน เอ็ม วี มันน่ารักอยู่แล้วแต่คือ
ใช่
เอ็ม วี แบบคือหมีเนยมันมีความเป็นจริตของความแบบ ความเป็นคนอ่ะมันมันมีความเป็นคนอยู่ในนั้นแบบถ่ายรูปกับผู้ชายมีความบิดหรือว่าเปิดโชว์พุงแล้วเขินแล้วกระดุกแล้วกระดกก้นอ่ะกระดกก้นทำไมแต่ก็คือน่ารักเออแต่กูก็คือทำไมแต่คือน่ารักเข้าใจปะแล้วน้องก็จะอายุวนคือมึงกูไปอ่านแล้วนึงว่าน้องจะอายุหนึ่งขวบแล้วก็ขึ้นไปสองสามสี่ห้าแล้วก็วนมาหนึ่งขวบอีกรอบก็คือน้องจะโตแค่นี้นะจ๊ะเออน้องก็จะวนอยู่แค่นี้เออใช่แล้วซึ่งน่ารักมากซึ่งใน
ใช่ อืม ใช่ ใช่ อืม <laughs> เราจะไม่โตมากกว่านี้อีกแล้ว
เอ็ม วี เนี่ยก็น่ารักมากถ้าช็อตถ้าช็อตที่ฉันชอบอะฉันชอบการสื่อสารว่าเขาแบบทำขนมให้กินในในหลายๆช็อตอะไรเงี้ยเออแล้วก็อะถ้าคุณเจนมีอะไรที่ประทับใจหรือว่าแบบนอกซีนแล้วก็ใน
อืมอืมอืม
เอ็ม วีด้วย
ฉันอยากเป็นคนที่รับขนมจากน้อง
นะฮะ
และเป็นคนที่ยื่นขนมกลับไป
เออ
คือเป็นความรู้สึกของฉันคือน้องเป็นเหมือนแบบแบตเตอรี่จริงๆคือแบบเป็นแบตเตอรี่เป็นแรง support ให้เราแบบว่าเวลาเราเหนื่อยเวลาเราล้าแล้วไม่รู้จะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยมึงแล้วเราก็มาเจอน้องเราก็จะรู้สึก
เออ
ใจฟูอ่ะบนโลกนี้มันมีความน่ารักไอ้ก้อนตัวเนี้ย อยู่บนโลกใบนี้เข้าใจปะมันเหมือนมาเพิ่ม
ก็คือมันเหมือนแบบหมีที่มันเออขยับได้เออ
ใช่ เหมือนมาเพิ่มแบบแรงเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มกำลังใจในการทำงานต่อไปในชีวิตของเราในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วก็สิ่งที่ฉันคิดได้เลยก็คือประมาณวันนี้แหละก็คือฉันคิดว่ามันคือการสนองนีดของใครไม่รู้แต่ถ้าตัวฉันอะฉันรู้สึกว่ามันเหมือนแบบ
อืม
กูอยากให้ Toy Story อะมัน
อืมอืม
มีกำเนิดขึ้นบนโลกนี้จริงๆก็คือว่าของเล่นที่พูดได้เอออะไรอย่างงี้
อ่าอ่า ของเล่นที่พูดได้ พูดได้แบบเป็นคนจริง
ขยับได้เออเป็นคนจริงๆอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าที่เข้าใกล้แล้วเรารู้สึกว่าความรู้สึกนั้นที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือหมีเนย
ๆอืม
แล้วมันมีความแบบเออมันแบบชัดเจนอันที่สำหรับตัวเรานะส่วนส่วนคนอื่นคงแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแต่เราอะความรู้สึกเราเราก็รู้สึกว่าค้นหาเข้าไปในตัวเองเรารู้สึกว่าเออมันมันสัมผัสได้นะเหมือนกันว่าเราเว้าวอนที่อยากมีของเล่นที่มันสามารถแบบสัมผัสแล้วมันสามารถแบบตั้งใจเรียนนะแล้วหมีเนยขยับอย่างเงี้ยเออว่าเขาเข้าใจสิ่งที่เราพูด
ใช่ อืมอืม อืม อืม เออ อืมอืมอืม
โปรเทคกับแบบ react กลับมา
ฉันชอบความแบบถ้าเกิดฉันโดนน้องตกฉันชอบความน้องไหว้ย่อน้องน่ารักมากไหว้ย่อไม่ว่าใครจะให้อะไรไหว้ย่ออะไรอย่างเงี้ยคือชอบแล้วก็มีการแบบโต้ตอบที่น่ารักพอดีพอดีคือมันมีความแบบ
เอ อย่อ เออย่อใช่ เออ
ทำอะไรมันก็ดูน่ารักไปหมดอะเบิงอะไรอย่างเงี้ยแบบขนาดแบบอะไรนะมีแม่คนหนึ่งอะให้ให้ขนมอะไรประมาณเนี้ยเห็นคลิปหนึ่งใน
มันก็หมดเออใช่ใช่ใช่ เออ
TikTok แล้วเหมือนแบบว่าเออเขาเรียกอะไรอะทีมงานมั้งหรือว่าพี่เลี้ยงอะเขาจะเอาไปเก็บแล้วน้องแบบน้องไม่อยากให้น้องชอบอะไรอย่างเงี้ยน้องก็จะแอบคือมันจะมีความแบบ
เออเออ เออเออเพราะว่าไทยเออ เนี่ยแหละคือจริตที่
เออ พอดีอ่ะพอดีกับเขาด้วยแล้วก็แบบ น่ารักอ่ะไม่รู้จะพูดไงเออ
ที่ลงตัวกูจะพูดว่าที่ลงตัวแล้วก็
เออเออใช่ใช่
แล้วตอนแรกก็มีคนเขาก็พูดอยู่ว่ามันไม่มีใครไม่สนใจเลยแล้วตอนแรกเราเคยไปรอบนึงแต่ตอนนั้นนะคุณเจนก็พูดแล้วว่ารอบที่เราไปอ่ะเราไปอีเกียแล้วคือแบบร้านยังไม่เปิดเลยยังไม่มีอะไรเลยก็เลยกูก็เลยรู้สึกว่าเราจะได้เจอหมีเนยตั้งแต่ไม่ดังไหมกูยังไม่เจอเลยเพราะร้านยังไม่เปิดแบบไม่
อืมอืม เออ ใช่ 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 คือเจ๊กลับมาเจ๊ก็มาบ่นอยากถ่ายรูปกับน้องอยากถ่ายรูปกับน้องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเจ๊บอกทำไมตอนนั้นตอนห้างเปิดใหม่ๆเราไม่เจอน้องวะกูคิดในใจมึงห้างเพิ่งเปิดเนาะ
มึง ก็
ร้านเขายังไม่มาตั้งเลยค่ะ
ก็เป็นว่าหมีเนยน่ารักมากแล้วก็ใน
อืม
เอ็ม
ใช่
วี น่ารักมากก็สำหรับใครที่อยากดู เอ็ม วี เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ด้านบนด้านล่างและท้ายคลิปนะคะส่วนถ้าใครอยากรู้ว่าหมีเนยเป็นใคร อ่าก็ไม่ต้องงงค่ะเพราะหมีเนยคือหมีเนยจบ
ใช่
<laughs> ไม่รู้จะ
ใช่
ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะทุกคนก็เขาน่ารักนั่นแหละ
แล้วก็ถ้าเกิด ใช่แล้วก็ถ้าเกิดอยากติดตามผลงานน้องน้องได้ไปออก T-Pop Stage ด้วยนะคะลองไปติดตามดูได้ใช่
อ่าก็ไปติดได้ใช่หรือว่า TikTok ต่างๆนะคะไปดูความน่ารักของน้องได้ก็จะได้โดนตกเหมือนกันนะคะทุกคนแล้วก็สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นเจนชิวชมหมีเนยอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้นะคะทุกคนว่าทุกคนเนี่ยตกอ่าโดนตกหมีเนยจากคลิปไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนที่ฉันนั่งรอหมีเนยก็มีคนแบบเมาส์เมาส์เหมือนกันว่าฉันตกจากคลิปนั้นฉันโดนตกจากคลิปนี้อะไรเงี้ยก็มาเมาส์มอยกันได้นะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้เป็นชิวไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
อืมอืม อืมอืม เออเออ ใช่